สวัสดีค่ะ OkPk 17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้เราใช้งาน Word 2013 อยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำคลุมดำพารากราฟอักษรโดยที่ไม่ต้องลากเมาส์นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เวลาเราทำงานใช่ไหมคะอ่ะสมมุติอันนี้นะคะเป็น พารากราฟหนึ่งพารากราฟ เวลาเราจะทำการลบทิ้งนะคะ เราก็จะลากเมาส์มาคลุมดำแบบนี้แล้วก็ลบที่ delete ที่แป้นใช่ไหม เสร็จแล้วทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่เราไม่ต้องลากเมาส์แบบนี้นะคะ ก็คือการนำเมาส์นะคะมาไว้ที่ด้านหน้าพารากราฟนะคะของพารากราฟนั้น แล้วก็คลิกนะคะที่เมาส์นะคะดับเบิลคลิกค่ะสองครั้งนี่นะคะดับเบิลคลิกก็คือคลิกสองครั้งรวบนะคะ ก็จะเป็นการคลุมดำแล้วนะคะ อันที่จริงก็ด้านด้านหลังก็ได้นะคะ นี่นะมา ประมาณนี้แล้วก็อาจจะยากหน่อยสำหรับแถบๆนี้นะคะดับเบิลคลิกอะไรเงี้ย แต่ถ้ามาอยู่ด้านหน้าก็หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเลือกบรรทัดที่ตัว ลูกศรอยู่นี่นะคะหนึ่งครั้ง แต่ถ้าดับเบิลคลิกสองครั้งก็จะเลือกพารากราฟนั้นนะคะอ่ะลองดูอันนี้ ด้านหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะยากหน่อยนี่นะคะอ่ะโอเคนี่นะคะ ประมาณนี้นี่นะดับเบิลคลิกสองก็ คลิกรวดเดียวสองครั้งนะคะดับเบิลคลิกนะ ทางซ้ายนะคะ ถ้าตั้งใครตั้งเมาส์ทางขวาไว้ให้เป็นดับเบิลคลิกอยู่แล้วก็คือคลิกตัวด้านขวาไปเลยทีเดียวนะคะ อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการที่เราคลุมดำโดยที่ไม่ต้องใช้เมาส์นะคะ ลากแบบนี้นะคะ ไม่ต้องลากแบบนี้นะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ